vivo ประเทศไทยเตรียมเปิดตัว vivo T วัน Series มือถือ gaming ที่มาพร้อมกับระบบชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ Turbo Flash Charge และชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี สวัสดีค่ะ พบกับข่าวไอทีใหม่ๆกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง NaNaTech ค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ vivo เตรียมเปิดตัวมือถือซีรีส์ใหม่อย่าง vivo T วัน Series ในประเทศไทยค่ะ ซึ่งเป็นคนละรุ่นกับ vivo T วัน และ ที วัน เอ็กซ์ ที่เปิดตัวในประเทศจีนไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งตอนนี้ทางเพจของ vivo Thailand ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะ ว่าเป็นมือถือซีรีส์ใหม่เอาใจสาย gaming มาพร้อมกับจุดเด่นด้านระบบ Turbo Charging และ Turbo Processor และ Turbo Cooling ค่ะ โดยถึงแม้ว่าในเพจ vivo Thailand นะคะไม่ได้บอกว่า vivo T วัน Series ที่เข้ามาเปิดตัวในบ้านเรานั้นมีรุ่นอะไรบ้าง แต่คาดว่าน่าจะมี vivo T วัน Pro ห้าจี และ vivo T วัน สี่สิบสี่ วัตต์ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศอินเดีย ในวันที่ สี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ และคาดว่าน่าจะมี vivo T วัน ห้าจี ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้มาเปิดตัวในประเทศไทยด้วยนะคะสำหรับสเปคเบื้องต้นของ vivo T วัน ห้าจี ที่เปิดตัวและเริ่มวางจำหน่ายในประเทศอินเดียไปแล้วนะคะ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าห้าห้า จี มีแรมให้เลือก สาม ขนาดคือ สี่ กิกะไบต์ ถึง แปด กิกะไบต์ และรอมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ พร้อมเทคโนโลยี Extended RAM สองจุดศูนย์ โดยสามารถยืมความจุมาเติมแรมได้สูงสุดถึง สี่ กิกะไบต์ มาพร้อมระบบระบายความร้อนที่เป็นแบบเดียวกับในแท็บเล็ตอีกด้วยค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะจะมาพร้อมหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยแปด คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตรา Refresh Rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และอัตรา Touch Sampling Rate ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ดีไซน์ของหน้าจอนะคะจะใช้ดีไซน์แบบหนอนหยดน้ำสำหรับวางกล้องเซลฟี่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ในด้านกล้องถ่ายภาพนะคะจะมาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์มาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว สิบแปด วัตต์ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี Wi-Fi สอง คลื่นความถี่ตั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ พร้อมบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ระบบเสียงแบบลำโพงตัวเดียวพร้อมช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสองจุดศูนย์ สำหรับ vivo T วัน ห้าจี นะคะ วางจำหน่ายในประเทศอินเดียในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปี หรือประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาทไทยค่ะ ส่วนในบ้านเรานั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ และจะมี vivo T วัน Series รุ่นไหนเข้ามาวางจำหน่ายบ้าง และเปิดตัวในฟีเจอร์อะไรใหม่ๆบ้างนะคะ คงต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปค่ะ หากมีข่าวสารอัปเดตนะคะ จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารในที่ใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ